อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด ซับสไครบ์ เด้อค่ะ ค่ะสวัสดีค่ะพ้อกันอีกแล้วค่ะสบายสไตล์แม่นะโมค่ะมื้อนี้มากินข้าวแลงนำกันค่ะมาเบิ่งค่ะมีหยังแน่ค่ะ นี่ค่ะมื้อนี้ตำบักหุ่งค่ะตำไทยค่ะแล้วก็ยำหมูย่อใส่กุ้งแล้วค่ะเนาะแล้วก็ทอดหมูจ้ะพี่น้องทอดหมูผักค่ะมะระขี้นกแล้วก็ข่าอ่อนลวกแล้วค่ะเนาะหมักผักกระเฉดจ้ะ แล้วก็ชะอมจ้ะแล้วก็ผักกาดหินค่ะใบผักใบซาบีเนาะจ้ะเนาะมากินกันเลยค่ะอันนี้กล้องข้าวเหนียวค่ะกล้องใหญ่ๆเต็มกระติบเลยจ้า มาเลยจ้ามากินนำกันเลยจ้า ข้าวเหนียวกล่องใหญ่ๆ สุขสันต์วันครอบครัวอีกแล้วพี่น้องมื้อนี้กินข้าวพร้อมกันอีกแล้วจ้าสามคนพ่อแม่ลูก วันนี้กินข้าวพร้อมกันอีกแล้วโดนๆเทื่อมีเนาะจ้าเนาะ เพราะว่าต่างคนต่างไปเฮ็ดงานพอนโมเพิ่นไปเฮ็ดงานจ้ามื้อนี้ ครบสามคนจ้ามาเลยจ้า
วันนี้ขอหมูหน่อยครับ
อืมแซ่บ ขอเลยครับ
ขอหมูหน่อย
ขอหมูอืม กินข้าวเยอะๆนะ จะได้แข็งแรงตัวโตๆพี่น้องข้าวเหนียวจ้ะ อืมพี่น้องแซ่บ ผักแกพี่น้อง บอกมาละ ลวกพริกบักพริกบักคือเก่าจ้ะ แซ่บ ลวกดอกข้าวอ่อนจ้ะพี่น้อง มื้อนี้ตำไทยเลยจ้ะมื้อนี้ตำไทยเอาใจพ่อบ้าน ตำไทยเอาใจสามี แซ่บเพื่อกันจ้ะ คนตำแซ่บแล้วค่ะเนาะ ใส่มะเขือเทศราชินีจ้ะ ผักขาพี่น้องกำลังพอกิน งามค่ะ อืม แบบ มะเขือเปราะจ้ะ ผักบาซาบิผักกาดหินบ้านเฮาเราพี่น้องงามๆ อืมแซ่บพี่น้อง เปรี้ยวหวานจากผัดไทย ยำหมูยอจ้ะ อืมแซ่บพี่น้อง กินข้างในก็แซ่บ ผักกระถินอ่อนพี่น้องเลย กำลังอ่อนกำลังพอกินจ้ะ มื้อนั้นไปเก็บยอดมันนะจ้ะมื้อนี้ ไปเก็บหน่วยมันหน่วยอ่อน กำลังพอกิน กินดีๆ น้องน้ำโมมักยำหมูยอจ้ะ กินหมูยอกับข้าวซื่อๆก็ได้มักคัก เนาะ อืมกินข้าวใจก็แซ่บจ้ะ มักมาละ แม่น้ำโมเบาในออกด้วยจ้ะมันอ่อนอยู่จ้ะ กินเลย ประกาศ ถ้ามีใยปุ่มจนตาเหลือกเลยเนาะค่ะเนาะ ดอกข้าวอ่อนก็แซ่บจ้ะเผ็ดๆกินกับตำฮวงเผ็ดเข้ากันดีครับ เผ็ดทั้งสองอย่างแต่ก็แซ่บ อืมกินข้าวใดก็แซ่บพี่น้อง ปลาคาจ้ะ แซ่บจ้ะแซ่บ เอาน้ำกินแล้วครับนะ เผ็ดพี่น้อง เผ็ดแต่กระสูจ้ะ สู่สู่บ่ถอย จ้ะ เผ็ดแต่อร่อยนะจ๊ะเนาะ โอ้ยเสียงน้องน้ำโมเลอเออเลยพี่น้องเอ้ยได้ยินบ่ เสียงเลอแซ่บบ่แซ่บเลออร่อยไหมกินเยอะ อิ่มแล้วพี่น้องแม่น้ำโมอิ่มแล้ว มื้อนี้แม่น้ำโมกะมากินข้าวนะคะเนาะพร้อมคนพร้อมหน้ากันสามคนพ่อแม่ลูกจ้ะ มากินข้าวแซ่บๆสู้พี่น้องเบิ่งเนาะจ้ะเนาะอยากนำแม่น้ำโมบ่คลิปนี้แม่น้ำโมก็ฝากเด้อจ้าฝากให้ทุกคนเป็นกำลังใจติดตามแม่น้ำโมเลยเด้อจ้าสบายสไตล์แม่น้ำโมค่ะ มื้อนี้แม่น้ำโมก็ลาไปก่อนจ้าหวัดดีจ้าบ๊ายบาย